นิทานเรื่อง กบในกะลาครอบ ในดินแดนอันห่างไกล มีหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้และลำธารใสสะอาด ท่ามกลางธรรมชาติเหล่านี้ มีบึงน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ดูเงียบสงบ แต่ในบึงนั้น มีกะลามะพร้าวเก่าครอบอยู่บนพื้นโคลน และภายใต้กะลานั้น มีครอบครัวกบอาศัยอยู่ กบในกะลาเป็นครอบครัวใหญ่ มีพ่อกบ แม่กบ และลูกกบชื่อเจ้าก้อง ซึ่งเป็นลูกตัวเดียวของครอบครัว ก้องเติบโตมาในกะลาครอบที่ปิดทึบ ไม่มีแสงแดดส่องถึง และมองเห็นเพียงความมืดสลัวสลัวรอบๆพื้นโคลนที่พวกมันอาศัยอยู่ พ่อกบมักจะบอกก้องเสมอว่า โลกภายนอกนั้นน่ากลัว มีอันตรายมากมาย เราโชคดีที่ได้อยู่ในกะลาครอบที่ปลอดภัย ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ แม่กบก็เสริมว่า อาหารที่เราหามาได้นั้นเพียงพอสำหรับชีวิตเรา ไม่ต้องออกไปเผชิญโลกกว้างที่โหดร้าย เจ้าก้องเติบโตขึ้นมาด้วยความเชื่อแบบนั้น แต่ลึกๆในใจเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เขามักจะมองออกไปยังช่องเล็กๆใต้ขอบกะลา เขาเห็นแสงสว่างริบหรี่ และรู้สึกอยากรู้อยากเห็น ว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไร วันหนึ่ง เจ้าก้องถามพ่อว่า พ่อจ๋า โลกข้างนอกนั้นเป็นยังไงกันแน่ ทำไมเราถึงไม่ออกไปดูบ้าง พ่อกบขมวดคิ้วและพูดอย่างจริงจัง เจ้าก้อง เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ โลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยภัยร้าย ทั้งนกยักษ์ งู และสิ่งที่น่ากลัวอื่นๆ เจ้าควรพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในนี้ แม่กบจึงเสริมว่า ชีวิตที่สงบสุขในกะลาแห่งนี้ดีอยู่แล้ว ไม่มีที่ใดจะปลอดภัยไปกว่านี้อีกแล้ว เจ้าก้องกลับไม่พอใจกับคำตอบนั้น เขารู้สึกว่าในโลกภายนอก น่าจะมีอะไรมากกว่าที่พ่อแม่พูดถึง วันหนึ่ง ขณะที่พ่อแม่กบออกไปหาอาหาร เจ้าก้องตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาใช้ขาหลังของตัวเอง ดันกะลาให้เคลื่อนที่ แม้จะหนักหน่วง และยากลำบาก แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาดันกะลาให้เลื่อนออกมาจากจุดที่เคยครอบบึงน้ำ เมื่อกะลาเปิดออก เจ้าก้องต้องตะลึงกับสิ่งที่เขาเห็น แสงแดดสว่างจ้า น้ำในบึงระยิบระยับเป็นประกาย และรอบๆเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวชอุ่ม เสียงนกร้องเพลงและสายลมที่พัดผ่าน สร้างความรู้สึกใหม่ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขากระโดดออกจากกะลาและรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากโลกแคบๆที่เคยขังเขาไว้ เจ้าก้อง เริ่มสำรวจบึงน้ำและพื้นที่รอบๆ เขาพบกบตัวอื่นที่อาศัยอยู่ในโลกภายนอก พวกมันดูแข็งแรงและกระตือรือร้น พวกมันกระโดดได้สูงกว่าที่เขาเคยทำได้ และรู้จักวิธีหากินที่หลากหลาย เจ้าก้องจึงถามกบตัวหนึ่งว่า ทำไมพวกเจ้าถึงมีชีวิตที่สนุกสนานและมีพลังมากขนาดนี้ กบตัวนั้นตอบว่า เพราะเราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เราออกสำรวจเรียนรู้ และเผชิญหน้ากับความท้าทาย โลกภายนอกมีทั้งความงดงามและความอันตราย แต่เราสามารถปรับตัวได้ คำพูดนั้น ทำให้เจ้าก้องรู้สึกว่าเขาถูกจำกัดความสามารถมานาน เพราะอยู่ในกะลาครอบ หลังจากใช้เวลาสำรวจโลกภายนอก เจ้าก้องตัดสินใจกลับไปที่กะลา เพื่อเล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง เขากระโดดกลับเข้าไปในบึงและบอกพ่อแม่ว่า พ่อจ๋า ข้าพบโลกที่น่าตื่นตาตื่นใจข้างนอกนั้น มีแสงแดด น้ำใส และพืชใหม่มากมาย แต่พ่อกบกลับส่ายหน้าและพูดว่า เจ้าก้อง โลกข้างนอกนั้นอันตรายเกินไป เจ้าควรอยู่ในกะลาที่ปลอดภัยนี่ต่อไป แม่กบก็กล่าวเสริมว่า อย่าให้สิ่งล่อลวงทำให้เจ้าหลงทาง ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ความปลอดภัย เจ้าก้องพยายามอธิบายถึงสิ่งที่เขาได้เห็น แต่พ่อแม่ก็ยังคงปฏิเสธที่จะออกไปจากกะลา สุดท้าย เจ้าก้องต้องตัดสินใจ เขาเลือกที่จะออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอก แม้เขาจะรู้สึกเสียใจที่ต้องจากพ่อแม่ แต่เขาเชื่อว่าการได้เผชิญหน้ากับความท้าทาย จะทำให้ชีวิตมีคุณค่าและความหมายมากขึ้น เขาออกเดินทางอีกครั้ง และใช้ชีวิตอย่างอิสระในโลกกว้าง เขาเรียนรู้ทั้งความงดงามและความอันตรายของธรรมชาติ และกลายเป็นกบที่แข็งแกร่งและมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า อย่ายอมให้ความกลัวปิดกั้นชีวิต กะลาครอบเปรียบเสมือนความกลัวและข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นมาเอง หากเรากล้าก้าวออกจากความคุ้นเคย เราอาจพบโลกที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยโอกาส การเรียนรู้จากความท้าทาย ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ความปลอดภัยอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้และเติบโตจากการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ เคารพการตัดสินใจของผู้อื่น แม้พ่อแม่ของเจ้าก้องจะเลือกอยู่ในกะลา แต่เจ้าก้องก็ไม่ได้บังคับให้พวกเขาเปลี่ยนความคิด เขาเลือกเส้นทางของตัวเองอย่างเคารพ โลกใบใหญ่รอให้เราออกไปสำรวจ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การหลบซ่อน แต่คือการกล้าเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ